ผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่กับคุณเปรมนะครับคุณอิทธิชัยนะครับและคุณแจ็คแซ่ล้อนะฮะอ่าคุณอิทธิชัยครับเล่าเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนั้นที่โดนอ่าหมวกทองของสภ.บางพลีนะครับได้ควบคุมตัว นะครับหรือบังคับ ขืนใจเราไปกดเงินที่ธนาคารจำนวน แปดพัน บาทอ่าเรื่องราวเกิดขึ้นที่ไหนฮะเมื่อไหร่อย่างไรครับเชิญครับ
เอ่อประมาณวันที่สิบหกกันยายนครับ เวลาประมาณสิบโมงแต่ไม่น่าจะเกินสิบเอ็ดโมงผมเลิกงานมา แล้วพอดีผมจะเอาปลาหมึกอะส่งไปให้แม่
อืม
ผมก็หิ้วปลาหมึกแล้วก็เดินมาหารถ แล้วก็รถที่จอดอะผมจำไม่ได้ว่าจอดอยู่ตรงไหนไงมันย้ายไปเรื่อยๆเพราะว่ามันเป็นที่จอดของไอ้
ครับ
ของหมู่บ้านเขาอ่าผมก็เดินหาอยู่ตอนนี้ตำตำรวจสองนายเข้ามาเจอผม
หมู่บ้านครับ
เข้ามา
ตอนตอนมานี่เขามารถอะไรครับ
มามอไซค์ครับมามอไซค์สองนายแล้วมาเจอผมกำลังเดินอยู่
อ๋อ
อืม
เขาก็บอกว่าขอค้นหน่อยขอค้นตัวหน่อย ผมก็ให้เขาค้น
อืม
ก็
ก่อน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 คนนี้มีการแสดงตัวตนมีการแจ้งข้อสงสัยอะไรไหม
ไม่ไม่ไม่ได้แจ้ง
เดินเข้ามาก็บอกว่าขอค้นเลย
ไม่แจ้งเดินมาเออไปไหนอ่ะไอ้หนุ่มมึงไปไหนมาค้นตัวหน่อยเขาว่า
อืม
ก็ขอค้นตัวเสร็จก็ ขอค้นตัวเสร็จก็เจอบุหรี่ไฟฟ้า
อืม
ในตัวผม
ครับ
ครับครับ
อืมและและต่อไป
แล้วหลังจากนั้นอ่ะ
หลังจากนั้นเขาก็ บอกว่าเสพยาไหมบอกไม่ได้เสพ อ่าได้กัญชาล่ะ บอกกัญชาไม่ครับแต่น้ำกระท่อมมีบ้างฝาปลายใบมีบ้างฝาปลาย
อืม
แต่ว่าไม่ไม่ถึงกับอันนั้น แล้วก็เขาบอกว่าขอตรวจฉี่ได้ไหมได้ครับแต่เขายังไม่ตรวจแล้วเขาเอาอะไรไม่รู้มาแตะแตะแตะตรงหน้าผมเนี่ย
อืม
เอามือหรือว่าเอามันมี
ไม่ไม่รู้เหมือนกันครับอ๋อ
เป็นน้ำยาหรือเปล่าฮะเป็นคล้ายๆน้ำยามีกลิ่นไหม
ไม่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 มีกลิ่นไม่มีอะไรไม่ไม่มีอะไรไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรสักอย่างเป็นปกติก็แต่แต่เขาเขาก็บอกว่าผมอะ
ไม่มีกลิ่น คนคนไหนที่เอามือมาแตะหน้าคนขับมอเตอร์ไซค์หรือว่าคนนั่งซ้อนคนซ้อนนะ
คนซ้อนครับ คนซ้อน
ครับอ่ะต่อไป
จำหน้าได้อยู่ใช่ไหม
เขาปิดหน้าครับแต่ว่าถ้าเห็นอีกครั้งหนึ่งผมจำได้
อืม ครับ
เขาปิดหน้าแล้วก็ปิด
อ่าและและต่อจากนั้นเลยฮะและต่อจากนั้น
ปิดทุกอย่าง รอต่อจากนั้นเขาบอกว่าผมมีสารเสพติดในร่างกายนะ
อืมแต่ยังไม่ได้ตรวจ
โดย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 การเอามือแตะเนี่ยนะ
ยังไม่ได้ตรวจ เขาเอาอะไรไม่รู้ครับอยู่ในมือเขาว่าแตะแตะแตะอย่างเงี้ยเขาบอกเขาก็ไม่ทำอย่างเงี้ย
เออ
อืม
ผมก็คุยกับอีกคนอยู่เพราะว่าเอา มีสารเสพติดในร่างกายนะ เขาว่าเอาพี่
อ๋อ
อ่าผมไม่ไม่ได้เสพมานะผมไม่ได้เสพผมเพิ่งเลิกงานมาผมผมเพิ่งมาจากใต้ เออผมไม่ได้เสพมานะอ่าเดี๋ยวไปคุยกันเขาก็ใส่กุญแจมือผม
เอาใส่กุญแจมือเลยเหรอ
อืม
ใส่กุญแจมือเลย
ใส่กุญแจมือด้วย
ใส่กุญแจมือล็อกอย่างเงี้ย
อ๋อ
ทั้งสองข้างเลยนะ
แล้ว สองข้างปิดกันอย่างเงี้ยแล้วก็ให้เอาเสื้อผมอะปิดไว้อย่างงี้แล้วผมก็เอามาอย่างงี้อีกเพราะว่ามึงปิดไว้สิ ดึงเสื้อผมมาปิดอีก
ครับ
ครับ แล้วเขาบอกว่ารถมึงอยู่ไหนก็หาอยู่ ตรงนั้นก็รถอยู่เขาก็พาผมเข้าไปที่รถแล้วก็เอากุญแจมา แล้วก็ผมก็ยื่นกุญแจเขาแล้วก็
ไอ้คนคนคนที่พูดนี่คือตำรวจเป็นคนบอกให้เอากุญแจมา
ตำรวจครับ ครับ
อืม
ก็เอากุญแจให้เขาไป ก็คุยกันอยู่ตรงนั้นสักพักหนึ่งนี่แหละครับแต่ว่า แล้วเขาบอกว่ารถอยู่ไหนผมก็เอากุญแจยื่นให้เขาพอเขาขอผมก็ยื่นให้เขาไป
อืม
แล้วเขาให้ผมมานั่งอยู่ข้างคนนั่งเนี่ยแล้วพี่เป็นคนขับเนี่ยประมาณนี้นะ
อ่า อ่า ซึ่งซึ่งตำรวจเป็นคนไปนั่งตรงบนคนขับ
ครับแล้วก็ขับรถออกไป
อ่าเราเราไปนั่งเป็นผู้โดยสาร
ครับแล้วก็ขับรถออกไปมือผมก็ถือใส่กุญแจมืออยู่
เขาบอกไหมว่าจะพาไปไหนวันนั้นอ่ะ
ยังไม่ได้พูดครับแต่ว่าตอนขึ้นรถแล้วเขาบอกว่ายังไงมึงจะเอายังไง
อ๋ออันนี้ตำรวจพูดเองเลย
ครับ
ซึ่งซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วว่าไอ้คำว่ายังไงเนี่ยมันคืออะไร
ผมรู้แล้วผมรู้แล้วว่าผมโดนแล้วผมโดนแล้วผมผมคิดว่าผมยังไงผมต้องโดนยังไงผมต้องหลุดออกจากที่นี่ให้ได้ก่อน
ครับ
เออ
โดนแน่นอนแต่จะโดนอะไรผมผมยังไม่รู้ว่ามึงจะเอายังไงเขาก็บอกว่าเก้าเดือนนะมึงอันนี้ผมรู้
อืม
ผม
อืม
ครับ
รู้อยู่แล้วว่าถ้าผมโดนจับเนี่ยผมตัดสินอะไรเนี่ยโดนแน่เก้าเดือนผมยังไงก็โดน
โอ้ทางเจ้าหน้าที่บอกเราอยู่ว่าเก้าเดือน
ครับ เก้าเดือนนะ
อ่า
เก้าเดือนนี้เขาบอกไหมข้อหาอะไร
อ่า มีสารเสพติดในร่างกาย
แต่ยังไม่ได้ตรวจนะ
ยังไม่ได้ตรวจครับเขาบอกอย่างนี้
ครับ บอก
มันเป็นอย่างนี้ถ้ามีสารเสพติดในร่างกายเราไม่ได้ขับ
อ่า
นะเราไม่ได้ขับเราเป็นผู้เสพเอ้ยเราเป็นผู้เสพเราเป็นผู้ป่วย
ครับ
อืม
เราไม่ใช่เสพขับ
เขาเขาบอกอย่างนี้ครับ
เออ
อืม
ผู้อยากเห็นหน้าตำรวจคนนี้มากเลยนะ
แล้วแล้วเขาก็คุยกันอยู่ในรถแหละครับแล้วตำรวจอีกนายก็ขับรถตามไป
ขี่มอเตอร์ไซค์ตามตูดงั้นเหรอ
ครับแล้วก็ขับรถไปเขาก็คุยเออคุย
อ่า
พูด
ไม่ตอนตอนที่ขับมอเตอร์ไซค์ไปนั่นน่ะตำรวจขับของเราด้วยนะใช่ไหมฮะ
ใช่ครับมี
เดี๋ยวเรานั่งซ้อนท้าย
ไม่ครับผมอยู่ในรถเก๋งผม
ไม่ไม่ไม่ เออพี่พี่เปรมเนี่ยนั่งในรถเก๋งตัวเองแต่นั่งฝั่งผู้โดยสาร
อืม
แล้วมีตำรวจนายหนึ่งเป็นคนขับรถรถเก๋ง
ตำรวจอีกคนนึงเป็นคนขับรถเก๋งให้พี่เปรม
อ๋
ครับ
อ่าแล้วก็
แล้วตำรวจ
อ
มีตำรวจคนนึงขี่มอเตอร์ไซค์ตามตูด
อีกคน ขับตาม
อ๋อ
อ่ามันเป็นอย่างนี้
โอเคโอ
อ่า
ครับ
เคแล้วก็ไปไปไปเซเว่น
หลัง
ไม่ไม่ครับ
ไปไปไปที่ไหนก่อน
นะครับ
ออกจาก บ้านเอื้อมันจะเป็นวงเวียนแล้วก็มันจะเป็นทาง ทางไอ้ทางแคบๆตรงไอ้ที่จะออกถนน
อ่า
บ้านบ้านเอื้อนะฮะบ้านเอื้อบางโฉลงนะ
เทพารักษ์ครับ ใช่ครับใช่
โอเคครับตอน
มันจะทองมาฉลง
แล้วก็ครับ
ไอ้เส้นเส้นนั้นมันจะทะลุไอ้ตลาดเรือบินได้ใช่ไหมเส้นนั้นอ่ะ
ยังยังครับยังไอ้มันมันทะลุได้แต่ว่ามันต้องไปกลับรถอีกที่หนึ่งมันมันต้อง
อ๋อ
ไปถึงไปถึงไอ้ถนนเทพารักษ์แล้วก็กลับรถกลับรถเสร็จก็จะข้ามสะพานไปก็จะเจอตลาดเรือบิน
อ่า อ่าได้ได้
อ่า
อืม
เข้าไปใน แค่ไอ้ถนนนั่นแหละครับ
ครับ
อ่า
แล้วก็เขาก็คุยไปว่าตกลงจะเอายังไง จะให้กูช่วยยังไง พี่จะพี่ จะช่วยยังไงผมก็ถาม
อืม
เออหมื่นหนึ่งจบ
อันนี้ตำรวจเป็นคนเสนอ
ครับ
อ๋อ
บอยผมว่าผมไม่มีหรอกพี่ เออ
ไอ้ไอ้หมื่นหนึ่งนี่คนขับ รถพูด
คนขับรถครับ
เป็นคนพูดเนาะโอเค
ครับเพราะว่าผมอยู่ในรถกันสองคน
สองคนอ๋อคนขับรถเป็นคนพูด
เขาก็ขับผมพาออกไปถนนไอ้ ถนนเทพารักษ์แล้วก็กลับรถ
อ่าฮะ
ผมบอกก็คุยกันแต่เรื่องเงินนี่แหละผมก็บอกว่าผมไม่มีพี่ผมมีแค่แปดพัน
อืม
อ่า เอ่องั้น แปดพันพี่ไม่เก็บให้ผมกินข้าวสักพันเนี่ยพี่ผมไม่มีตังค์กินข้าว
อืม
อ๋อ
เออมียังยังยังมีขอ
เออผมมีแค่แปดพันเนี่ยพี่เอาหมดเลยเหรอ
อ่ามีมีมีขอไปอีกใช่ไหม
ผมพูดผมพูดเลยว่าผมขอไว้สักพันได้ไหมพี่
<laughs> ครับ เออครับขอไว้พันหนึ่งอ่าฮะ
จะไปกินเออขอไปกินข้าวพี่ผมไม่มีจริง
เออ
เผื่อเผื่อจะได้ความเมตตาใช่ไหม
เออ
ๆใช่ใช่
ได้ไหมได้ไหมตกลงได้ไหมไม่ได้เนาะ
ได้ไหมไม่ได้ครับเขาบอกว่าไม่ให้
โอ้แรงน้ำใจมากนะ
เขาบอกว่ามึงดีนะกูเอาแค่นี้คนอื่นนะเป็นหมื่นโอ้
อื
คนอื่นเป็นหมื่นนี่แสดงว่าทำมาบ่อยนะ
ม ครับ
ผมไม่รู้ครับอันนี้ผมไม่รู้อันนี้อันนี้ว่าเขาบอกว่าคนอื่นนะเป็นหมื่น
ไม่ไม่ต้องพูดประโยคเนี้ย ถ้าประโยคเนี้ยหมายหมายถึงว่าเคยทำมาแล้วไม่ใช่ครั้งนี้ครั้งเดียวไง
เออ ใช่ไหม
เขาบอกว่าคนอื่นเอาเป็นหมื่นแสดงว่าเคยทำมาแล้วไม่ใช่เคสนี้เคสเดียวนะอันนี้ผมสงสัยเฉยๆนะ
เออ เคยทำมาแล้วเออ อ่าหลายครั้งแล้ว
ประมาณนี้แหละครับแล้วก็เขาก็พาผมวนวนไปตรงหน้าป้อม
ครับ
หน้าป้อมตลาดเรือบินอ่ะมันมันจะมีทางกลับครับแล้วมันมันดีกับรถใต้สะพานใช่ไหมครับ
อ่ามันจะมีป้อม อ่า ใช่
อ่ามันก็ผ่านหน้าป้อมไปพอผ่านหน้าป้อมมันจะเป็นทางเลี้ยวซ้ายเป็นที่จอดรถตลาดเรือบิน
อ่าใช่ใช่
อืม
เขาก็พาพาผมไปจอดตรงที่ลานจอดรถตรงนั้น
ครับ
ครับแล้วเขาเขาก็คุยกับผมในรถว่า
อืม อืม
กูจะถอดกุญแจมือแล้วมึงอ่ะไปกดเงินมาผมไม่มี เอ ที เอ็ม ครับพี่
อ๋อ
อืม
เอ่อผมไม่มี เอ ที เอ็ม ครับ มึงเอาโทรศัพท์มึงอ่ะ
อืม
ไปสแกนเงินสดออกมา
อ๋อ
ผมก็บอกว่าพี่ผมทำไม่เป็นนะ เออบอกว่าผมโอนได้ไหมไม่ได้
อืมไม่ได้อ่าโอนไม่ได้
อ๋อ
ไม่ได้
ต้องสแกนอย่างเดียว
ต้องสแกนออกมาอย่างเดียว
อืมอืมอืม
ต้องสแกนกูเอาเงินสดว่า
อ๋อ
แล้วเขาแล้วพอผมคุยอยู่ตรงนั้นแล้วตำรวจอีกนายหนึ่งก็ไปอยู่อีกต้นไม้หนึ่งอยู่ไกลอยู่ละฮะระยะห่างเหมือนกันผมก็มอง แล้วตรงนั้นน่ะมันจะเป็นพวกแก๊ปพวกพวกแก๊ป
อ่าพวกไรเดอร์ต่าง
เอ่อพวกไรเดอร์ต่างๆนั่งตรงนั้นเต็มไปหมดแล้วเขาก็บอกว่าคนเยอะเขาก็ขับมา
อืมอืมครับ
มาข้างเซเว่นอยู่ อยู่ข้างเซเว่นแต่ว่าอยู่ตรงข้ามกับไอ้
ๆข้างตลาด
ข้างตลาดแต่ว่ามันเป็นตรงนั้นอาจจะเป็นออฟฟิศของตลาด
อืม ครับ
อ่าเห็นอยู่เห็นอยู่
ครับ
อืม
อ่าแล้วเขาก็บอกให้ผมไปกดเงินมา
อืม
ตอนตอนไปกดเงินในรถรถที่จอดอยู่หน้าเซเว่นไหม
ไม่ครับ
รถรถเราอ่ะ
อยู่ตรงข้ามกับเอ่ออันนั้นตลาดไอ้อะไรนะไอ้
ฟัง
ออฟฟิศตลาดเหรอ
ออฟฟิศตลาดครับ
เอาออฟฟิศตรงข้าม
แสดง
ครับ
แสดงว่ามีการศึกษามาอย่างดีนะพี่ใช่ไหม
ตู้นี้คงจะกดกดประจำ
อ้าวศึกษามาอย่างดีว่าถ้าเกิดไปจอดหน้าเซเว่นนี่เดี๋ยวกล้องเซเว่นจับได้
อืมอ
ก็เลยต้องไปจอดไกลืๆแล้วให้เดินมาหา
มอ๋อหลบหลบกล้อง
ใช่อันอันอัน
แล้วผมก็เดิน
<coughs> หลบมุมกล้อง
นี้น่าจะเป็นยุทธวิธีนะผมเดาเฉยผมเดาเฉย
อืมเดาเดาครับ
แล้วผมก็เดิน
เออ
ผมก็เดินไปกดตังค์ คราวเนี้ยด้วยความที่ว่าผมก็ ผมพอไปสแกนเงินออกมาผมก็วิ่งเข้าเซเว่น
อืม
อ่า
ผมก็เอาโทรศัพท์ผมอ่ะถ่ายรูปเงินผมแปดพันนั่นนะ
ครับ ถ่ายรูปไว้โอ้โห
เออ
ผมถ่ายรูปผมเงินผมไว้
เพื่อ
เซเว่นอ่ะ
ขี้ขี้มาแล้วก็ถ่าย
ครับขี้มาทุกใบเลยแล้วก็ต่อหน้ากล้องเซเว่นเลย
อ๋อ
เพื่อเพื่อเป็นหลักฐานใช่ไหมเออ
ครับหน้ากล้องเซเว่นอ่ะมันจะเป็นกล้องอยู่หน้าเคาน์เตอร์ผมก็นั่งอยู่ตรงนั้นแหละถ่ายรูปคนก็มองมันเต็มไปหมดเลย
ครับ อืม อืม อ
ผมก็ถ่ายถ่ายื
ม
แล้วความสำเพร่าของผมคือผมไม่ได้ย้าย รูปภาพเนี่ยไปที่อื่น
อืมครับ
พอผมขึ้น
อ๋อ
ครับ
รถไปขึ้นรถไปผมก็ยื่นตังค์ให้เขาเขาบอกไม่เอา
แปดพันหมดเลย
เอาวางไว้ก่อน
อืม
เอาโทรศัพท์มา
โทรศัพท์มาอ่า
เอาโทรศัพท์คืนมาเขาว่าอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วเขาก็เปิดไปในแอปไปเปิดเข้าไป
เฮ้ยเขาเขาเปิดหน้าจอโทรศัพท์เรายังไง
เขาบังคับเอาตั้งแต่ตอนแรกแล้วครับ
โอ้รหัส
เขาบังคับ
อ๋อ
นะครับเปิด
เอาไอ้รหัส
รหัสเปิดหน้าจอตั้งแต่
รหัสเปิดหน้าจอ
ครับตั้งแต่หน้า
ตอนแรกแล้ว
อ๋อ
จอแล้วละรหัสแอปโอนเงินด้วย
โอ้โห โอ
ด้วย
โอ้รหัสบัญ้ชีธนาคารเนี่ยนะ
ไอ้รหัสบัญชีธนาคารด้วย
ไม่ธรรมดา
อืมอืม
แสดงว่าทำเป็นกระบวนการ
รอบรู้รอบรู้มาก
สุดยอดมาก
เขาขอไปตั้งแต่ตอนแรกแล้วครับแล้วเขาก็ขับผมผมวนมาอีกซอยหนึ่งตรงนั้นน่ะมันจะเป็นย่างเนย
รอบรู้มากเออ อืม อืม
มันเป็นร้านร้านไอ้บาร์บีคิวย่างเนยอะไรเนี่ยแหละ
ครับ
ข้างหลัง
อ่ะที่กดมาวันนั้นเงินจำนวนเงินเท่าไหร่ครับ
แล้ว หกเอ้ยแปดพันครับ
แปดพันบาทถ้วน
แปดพันถ้วนครับเพราะผมถ่ายรูปไว้แล้ว
แปดพันถ้วนโอเคครับอืม
แต่ไม่รู้ว่ามันลบไปหรือยัง
อืมครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปขอที่ statement ที่อันนั้นก็ได้ฮะ
ครับ
ที่ธนาคาร
แล้วหลังจากนั้นมาก็ไปถึงที่หลังตรงนั้น แล้วเขาบอกว่าผมถ่ายรูปไว้แล้วเขาก็โมโหเขานี้ พอเขาเปิดไปในแอปเขาโมโห
อืม
เขาเห็น
อืม
เออเขาบอกว่าแปดพันกูไม่เอาละ
เขาเห็นเขาเห็นรูปที่เราถ่ายไว้อ่ะ
ครับ
อ๋อ
เขาว่าแปดพันกูไม่เอาละ
อืม
กูต้องการเยอะกว่านี้
เขาว่าไง
โอ้ต้องการเยอะกว่าแปดพัน
ใช่ไม่งั้นเดี๋ยวกูเรียกสองศูนย์ เขาพูดยังไงอะไรไม่รู้สองศูนย์
อ๋อ
อืมอืม
กูเรียกสองศูนย์ บอกพี่ปล่อยผมไปเถอะพี่ก็รู้อยู่ว่าผมพี่ไม่ได้ตรวจฉี่ไม่ได้อะไรผมแต่ผมยอมรับที่ว่าผมมีบุหรี่ไฟฟ้าอันนั้นนะผมยอม
อืม อืม อืมอืมอืม
มันเป็นของผมจริง
อืมครับ
แต่ว่าเรื่องอื่นอ่ะผมไม่ได้ทำนี่ ผมก็ยกมือไหว้พี่ปล่อยผมเถอะ แล้วก็เถียงอะไรกันนี่แหละเถียงประมาณนี้แหละ
ครับ
แล้วก็เขาก็ผมก็จะคว้าเอาโทรศัพท์ผมคืนไง
อืม
อ่าแล้วจังหวะ ประตูเปิดจากประตูเนี้ยเปิด
ครับ
เออดูใต้ผมก็ไปเลยคราวเนี้ย
โอ
ก็หยิบก้ระเป๋า ก็กระเป๋าเนี่ย
นะฮะ
แล้วกระเป๋าอีกอันนึงผมก็ไปเลย
ครับ พอได้ก็ออกมาเลยออกจากสถานที่ตรงนั้น
ออกไปเลยผมก็ไป ออกจากสถานที่ตรงนั้นก่อนแล้วก็ตำรวจอีกมันก็เรียกผมไม่
ไว้ก่อน ก่อนอืม
ผมก็ยังไม่ได้วิ่งนะตอนแรกอ่ะผมก็ยังหยิบกระเป๋าอยู่ผมบอกว่าผมร้องเรียนแน่ผมพูดคำเนี้ย
อืม ครับ อ่าฮะ
ไงผมก็ร้องเรียนแน่แล้วผมเห็นรถมอเตอร์ไซค์วิ่งมาแต่อย่างเร็วเลย
อืมฮึ
มาจากไอ้ตรงนู้นอ่ะ
ครับ
ที่มันจอด
เขาจอดไกลๆอ่ะครับวิ่งมาอย่างไวแล้วผมก็พูดเลย
อ่าจอดเป็นดูลาดราวอยู่นะ
ผมก็นั่นแหละครับผมก็
ทิ้งรถเลยว่างั้นเถอะ ไม่สนแล้วครับตอนนั้น
ไม่เอาแล้วครับ
ไม่เอาแล้วครับ
ผมไม่เอาอะไรแล้วโทรศัพท์โทรศัพท์
ครับ ครับ
ปลามงปลาหมึกของแม่ก็ไม่เอาไม่เอาอะไรแล้วผม้ไปก็โตเตเดินไปไปนึกไม่ออกว่าจะไปหาใครก็ไปหาพี่ชายคนนึงก็บอกพี่ผมโดนมาอย่างเงี้ย
โอเค ครับโอ ครับ อืม โอเคโอเค จากนั้นมาก็ร้องเรียนทางคุณเกรียงไกรไทยอ่อนนะฮะเพจนักรบด่านเถื่อน
เอ่อครับแล้วก็ติดต่อไปทางพี่เอ่ออาจารย์เกรียงไกร
นะฮะ ติดต่อ ติดต่อทางไหนครับ
อ่าทางเพจเลยครับก็ต้องรออีกหลายวันกว่าเขาจะตอบกลับเพราะเพราะเพจมัน
เข้าเพจ อ๋อรออีกวันเนาะ โอเคครับทางนี้ทางทีมงานของ
นั่น ครับกว่า
นักรบด่านเถื่อนจะเข้ามาช่วยเหลือครับในสำหรับวันนี้จะดำเนินการอย่างไรต่อต่อไปครับท่านแจ็
ใช่ครับว่า
เอ่อเบื้องต้นฟังฟังจาก
คครับ
พี่เปรมนะ ที่ที่พูดมาเนี่ยถ้าเกิดมันเป็นความจริงนะครับเจ้าหน้าที่สองคนเนี้ย เข้าข่ายหนึ่งห้าเจ็ด นะครับเข้าข่ายหนึ่งห้าเจ็ดส่วนมันจะร้ายแรงหรือไม่ร้ายแรงอันนี้เราไม่รู้แต่เราใช้สิทธิ์ในเมื่อเจ้าหน้าที่กระทำแบบเนี้ยมันเป็นการละเว้นหรือว่าปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเราจะใช้สิทธิ์ตรงเนี้ยในการแจ้งความดำเนินคดีนะครับก็ให้มันเป็นไปตามกฎหมาย
ครับ
นะส่วนเรื่องที่พี่เล่ามายืนยันว่าเป็นความจริง
ความจริงครับ
ความจริงนะครับถ้ามันเกิดอะไรผิดพลาดมาเนี่ย พี่ต้องยอมรับนะว่าสิ่งที่พี่พูดมาเนี่ยมันเป็นหลักฐาน
เป็นเป็นเป็นความจริง
อ่าเป็นหลักฐานไว้มัดพี่เอง
ครับ
แล้วถ้ามันเป็นความจริงหลักฐานเนี้ยก็จะไปสู้กันที่ศาล โอเคเนาะ
ครับ
ผิดว่าไปตามผิดถูกว่ากันไปตามถูกนะครับขอให้ทำตามระเบียบโอเคถ้างั้นก็ตามนี้แล้วกัน
โอเคครับ ครับครับโอเคครับครับ นี้นะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็ได้ฟังเรื่องราวนะครับโดยโดยคร่าวๆนะครับหลังจากนี้ไปท่านแจ็คแล้วก็ทีมนักรบด่านเถื่อนนะครับของท่านเกรียงไกรไทยอ่อน ก็จะดำเนินการ ขั้นตอนตาม
ครับผม
กฎหมายต่อไปนะครับตอนนี้เราจะเข้าไปที่สภ.บางพลีเพื่อแจ้งความนะครับดำเนินคดีต่อไปขอบคุณครับขอบคุณคุณเปรมครับขอบคุณคุณแจ็คครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้ ครับผม ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านครับครับ
เยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยมมาก